YayNoi มากินไอติม Swensen's แล้วก็วันนี้เราสั่งเมนู ปาร์ตี้ฮอตพอต โอ้ไอติมฮอตพอตทำเป็นคอนโดเลย มีน้ำให้เลือกเหมือนชาบูเลยนะคะ น้ำก็มีนูเทลล่าช็อกโกแลต ซอสจิสซี่เชดดาร์ชีสซอสหม่าล่าช็อกโกแลตหม่าล่าหมายถึงว่ามีเกล็ดเกล็ดเกล็ด
แล้วดอกนั้นถามกินข้าวเที่ยงแล้วบอก
ซอสสตรอเบอรี่ white choc บอกนะดอนเมื่อกี้ไอติมนี่นะคะวันนี้เราสั่งเมนูนี้เดี๋ยวมาดูของจริงกันเลย ชาบ
ถ่ายสวยๆส่งใหู้
<laughs> น่ารัก ไหนดูหม้อชาบูโอ้ยจุดไฟเอาลงเลย
ถ่าย ส่งไปบ้าน
หม้อชาบูน่ารักมากท็อปปิ้งนะคะอันนี้เราสั่งเพิ่มนะแต่มันมีมาก็คืออันนี้นะครับ นี้นะครับนี้นะครับ
อันนี้เป็นมัชเมลโล่ มัชเมลโล่
ใช่
นี่อะไรเนี่ย
มันน่ากินมากราคา299 บาท นี้เราจะเอาลูกชิ้นจุ่มลงไปในน้ำ นูเทลล่า ซึ่งเดือดปุ๊บปุ๊บ อร่อย อุ้ยแซ่บ อร่อยกินเลยเต้
ร้อนเลยครับ
ไม่ร้อนหรอก
เอาเหรอร้อนเหรอ
ร้อนนิดเดียวไม่ร้อนเยอะหรอก